หยุดโลกของการถ่ายทอดสดไทย พี บี เอส ในปีนี้อีกคู่หนึ่งนะคะสำหรับการแข่งขันเรือยาวไทยลาวกลางลำน้ำโขงค่ะคู่ชิงชนะเลิศค่ะเกิดขึ้นระหว่างเรือไกรทองจากแขวงบริคำไซประเทศลาวและเรือตังทอนชุดฝีพายเขียดน้อยจากสกลนครค่ะในรอบคัดเลือกค่ะเรือไกรทองเอาชนะทีม เจ ดี บี ทีมเรือเพื่อนร่วมชาติมาได้ก่อนจะเข้ามาชิงชนะเลิศตัดเชือกกันระหว่างเรือตังทอนจากสกลนครรอบชิงเนี่ยเป็นเรือไทยกับเรือลาวนะคะตามปกติแล้วกติกาการแข่งขันเนี่ยผู้ชนะจะต้องชนะสองรอบแบบกลับสายน้ำรอบแรกค่ะเรือตังทอนจากสกลนครชนะไปได้ก่อนส่วนรอบสองรอบกลับสายน้ำค่ะเรือไกลทองพลิกกลับมาล้างตาชนะได้สำเร็จจนต้องต่อเวลาแข่งกันถึงสามรอบนะคะจบเกมค่ะอยากจะให้คุณผู้ชมไปดูการแข่งขันในรอบที่สามกลางลำน้ำโขงระยะทางเก้าร้อยเมตรค่ะ
ออก มาแล้ว
ออกมาแล้วครับพี่น้องอย่างผู้ใหญ่สุเทพธนารามได้บอกครับใส่สื่อเสื้อสีส้มอมแสบดอกเส้งแสงแห้งอย่างที่ขวัญไปนพลได้กล่าวไว้ครับแต่ดูสิว่าเที่ยวนี้จะเป็นเสสังแน่นอนคงไม่มีเที่ยวสี่คงไม่มีเที่ยวสี่อย่างแน่ปาดหัวตัวเท่าผีไปเผางูเหยียบหัวพายท้ายเปิดระเบิดน้ำท้ายไก่ทองไก่ทองล่องน้ำแดงไก่ทองล่องน้ำแดงไก่ทองล่องน้ำแดงตังถอนล่องน้ำที่สองล่องน้ำน้ำเงินเที่ยวนี้ดูสิว่าใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปเที่ยวนี้ต้องวัดกันด้วยพละกำลังของฝีพายของฝีพายด้วยกันนะคู่ไก่ทองไก่ทองกุหลาบปากสันจากปากสันสปปประเทศลาวดูสิว่าเที่ยวนี้ไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนสกลนครคนนครสกลคนก็สกลนครดูสิว่าในน้ำตังทอนตังทอนจะหนีได้หรือไม่ได
ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ดูสิว่าไก่ทองกับไก่ทองไก่ทองกับตังทอนเอาแล้วครับเฮโรสารผาดูสิว่าเที่ยวนี้ใครจะกำชัยเป็นเที่ยวสุดท้ายใครจะเป็นผู้ปิดกล่องและแข่งกันในวันนี้ระหว่างไก่ทองเรือดีจากสปปลาวบ้านชนะชัยเมืองปากสันแขวงบริคำไสสปปลาวครับอยู่ล่องน้ำล่องน้ำแดงฝั่งอันนี้ส่วนเรือดีตังทอนตังทอนตังทอนแก้ววัสดุตังทอนแก้ววัสดุเรือดีจากบ้านชัยโพทองตำบลอากาศอำเภออากาศอำนวยจากจังหวัดสกลนครคู่นี้ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปแต่ดูตามสายตาเรือทั้งคู่เรือทั้งคู่ยังดูไม่ออกมองไม่ได้เรือทั้งคู่ยังเสมอเสมอกันอยู่ดูสิว่าตังทอนแก้ววัสดุจะหนีพ้นไม่พ้นจะหนีพ้นไม่พ้นไก่ทองไก่ทองไก่ทองทหารบอกจากสปปลาวจะหมดไม่หมดหมดไม่หมดหมดไม่หมดแต่ดูตามสายตาไก่ทองไก่ทองสับบี้ขึ้นมาแล้
้
ระยะสุดท้ายทุ่นสุดท้ายน่าจะอยู่ที่ประมาณ
ว
สองร้อยแปดสิบ เมตรเอาลุยไก่ทองจะหมดหรือไม่หมดไก่ทองเริ่มเบียดขึ้นมาไก่ทองเริ่มเบียดขึ้นมาดูสิว่าตังทอนแก้ววัสดุจะหมดหรือไม่จะหมดหรือไม่เอาลุยไล่บี้สูสีแล้วเว้ย
ดูกันสิว่าจะหนีพ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นหมดไม่หมดระหว่างไก่ทองไก่ทองกับตังทองตังทองไก่ทองไก่ทองตังทองเอาแล้วครับยังไม่รู้ใครอยู่ใครไปแล้วใครอยู่ใครไปตังทองไก่ทองตังทอง
ไก่ทอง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 ไก่ททองไก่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 ทองโอ้ย
ตังทอง ตังทอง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  ตังทองตังทอง ตังทอง
เข้าเส้นชัย
ค่ะต้องบอกว่าสนุกจริงๆคู่นี้นะคะด้วยจังหวะลงพายที่เร็วกว่าของทีมไกรทองจากประเทศลาวค่ะคว้าถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและนี่คือจังหวะเข้าเส้นชัยขอยืมไม้บรรทัดคุณธีรเดชหน่อยนะคะต้องเอาไปวัดกันหน่อยค่ะ
ครับ
เราวัดที่เส้นสีดำตรงกลางนี่แหละค่ะคุณผู้ชมแหมแรงดีนะคะฝีพายเอาแรงฮึดในช่วงโค้งสุดท้ายเฉือนชนะได้สำเร็จค่ะ
เออผมเห็นอย่างสนามที่ผ่าน